ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า ชนิดโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งนะครับพบกับผมวัชระดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรเช่นเคยครับ
ค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะได้เวลาที่คุณจะมาติดตามเรื่องราวของคนลูกทุ่งแบบเจาะลึกกันแล้วแหละค่ะสามช่วงสามเวลาของเรานะคะและที่สำคัญนะคะใครที่พลาดชมก็สามารถที่ติดตามย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube เพียงแค่ search คำว่าข่าวลูกทุ่งเป็นภาษาไทยนะคะมีหลากหลายตอนให้คุณได้ติดตามกันค่ะแล้วก็ยังมีทางโลกโซเชียลมีเดียด้วย Facebook ค่ะแฟนเพจข่าวลูกทุ่งก็ search คำว่าข่าวลูกทุ่งเป็นภาษาไทยนะคะ Instagram และ Twitter ค่ะ search คำว่าลูกทุ่งนิวส์ค่ะ
ใช่แล้วครับในช่วงแรกของรายการก็เช่นเคยนะครับเป็นช่วงเล่าข่าวกันก่อนเราก็จะเก็บข่าวคราวของนักร้องนะครับ
ค่ะ
คนนั้นบ้างคนนี้บ้างนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับรับรองว่าดูช่วงนี้แล้วนะครับอินเทรนด์แน่นอนแล้วก็ไม่ตกข่าวนะครับว่านักร้องเขามีอัปเดตอย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะเรื่องราวของหัวใจนะครับ
อืม ค่ะ ว้าว
วันนี้ครับเราไปเริ่มต้นกันด้วยหัวใจสีชมพูของนักร้องสาวจากค่ายแกรมมี่โกลด์ครับคุณตั๊กแตนชลดานะครับเราเอาไมโครโฟนไปถามแบบไม่ทันตั้งตัวเลยว่าตอนนี้สภาพหัวใจเนี่ยมีคนรู้ใจแล้วหรือยัง
ตอนนี้หัวใจว่างไหม จริงแล้วกำลังอินกับความรักอยู่นะคะ ก็ กำลังคบหากันอยู่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ก็คบคบกันไปก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวดีเมื่อไหร่ยังไงจะแจ้งให้ทราบเพคะ
โอเคก็ยังมีคบๆกันไปก่อน
อืมคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
ก็ไม่ถึง ก็ไม่ถึงกับบอกเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะ
ไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิดไม่ไม่ค่อยเปิดอย่างเป็นทางการเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็สื่อก็เริ่มรู้แล้วว่าเป็นใคร
เออ อ่าผู้ชายแบบว่าตัวทุ้มๆหน่อย
อ๋อ
ใส่แว่นหรือเปล่า
อ่า ทำนองนี้อ่า
อืมประมาณนั้นนะคะ ที่ก็เก่งๆ
อ่าใช่
<laughs> รู้หมดเลย
พูดหมดเลยนะแล้วก็ต้องตีกลองอยู่ในวงของคุณตั๊กแตนด้วย
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
อ่า นะครับ
แต่สาวคนนี้นะคะไม่แน่ใจว่ามีคนรู้ใจแล้วหรือยังค่ะ แต่ที่แน่ๆค่ะเขาบอกว่าเธอกำลังซดเกาเหลาชามโตเลยทีเดียวกับนักร้องร่วมค่ายค่ะ สาวคนนี้ก็คือน้องไอซ์ Rsiam นั่นเองค่ะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ มีรูปหลุดทางอินสตาแกรมกรณีนักร้องสาวร่วมค่ายนะคะผุดคำด่าออกมานะคะว่าเป็นสัตว์ป่ามีนอโอ้โหขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะเจ้าตัวจะว่ายังไงกับการเกาเหลากับนักร้องร่วมค่ายแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์ Rsiam ค่ะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆข่าวลูกทุ่งด้วยนะคะ ข่าวเกาเหลาเหรอคะจริงๆเป็นคนไม่ไม่ชอบกินเส้นอยู่แล้วกินเป็นคนกินเกาเหลาอยู่แล้ว แต่ว่าข่าวเกาเหลากับใครนี่ก็คือยังไม่มี เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็เวลาของไอซ์นะคะ ก็เป็นคนค่อนข้างที่ทำงานเยอะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ คนในวงการด้วยกันก็รู้สึกว่า พบปะกันน้อย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ ยุ่งคุยกับใครนะคะ ก็เลยใช้ชีวิตสันโดษมากกว่า ก็เลยไม่มีเรื่องเกาเหลากับใครค่ะ
ตกลงแล้วก็คือสิบเอ็ดรอดอเลยเหรอ
โอ้เขาด่าอย่างนั้นเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยนะโอ้โห
เออสัตว์ป่ามีนอ
อ่ากระสู้เหรอ <laughs> กระสู้ป่ะเป็นแนวกระสู้
เออแต่น้องเขาบอกว่าไม่ไม่รู้นะไม่มีเพราะว่าหนูก็ทำงานอย่างเดียว
อ่า อืม
หนูไม่ยุ่งอะไรกับใคร
นะ
เออว่าอย่างงี้นะคะ
อ้าวก็ว่ากันไปนะครับบรรดาสาวๆก็อาจมีเมาส์มอยกันไปแหมวงการดาราเขายังมีแต่การลูกทุ่งก็ต้องมี
ค่ะ อืม อื
เออเป็นเรื่องธรรมดานะฮะเอาไปที่ชายหนุ่มกันบ้างนะครับเป็นคุณแสนนากานะครับล่าสุดนี้เพิ่งได้รับรางวัลนะครับจากเวทีมหานครอวอร์ดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงสองรางวัลด้วยกันนั่นก็คือรางวัลเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยมนะครับจากเพลงไม่มีอะไรจะคุยกับเธอนะครับแล้วก็รางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยมยอดนิยมฝ่ายชายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรางวัลสองรางวัลนี้ทำให้คิวการแสดงคอนเสิร์ตของคุณแสนนากานะครับก็เรียกว่าเต็มยาวไปถึงครึ่งปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้เราจึงอัปเดตนะครับว่าผลงานซิงเกิลล่าสุดนี้นะครับกับอัลบั้มชุดใหม่ของเขาเนี่ยจะมีให้ได้ออกมาฟังกันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คิวการแสดงนั้นยาวจริงๆครับ
ม ค่ะ
ผมเพลงใหม่ก็ตอนนี้ก็ จะมีอีกสองซิงเกิลนะครับอยู่ในอัลบั้มที่สามนะครับชื่ออัลบั้มคนลืมไม่เจ็บถ้าคนจำหรือว่า เพลงไม่มีอะไรคุยกับเธอนี่เป็นซิงเกิลแรก ตอนนี้คนลืมไม่เจ็บถ้าคนจำชื่ออัลบั้มเป็น เพลงที่สองและจะมีอีกสองซิงเกิลนะครับก็ยังก็ยัง ติดตาม อัลบั้มนี้ได้ตลอดไปทางแฟนทีวีของเราช่องแฟนทีวีหรือ ตาม สื่อทุกๆที่นะครับ ก็ไวๆนี้ครับ เอ็ม วี ตัวที่สามซิงเกิลตัวที่สามก็จะได้ชม on air กันครับขอบคุณมากครับ
ถึงแม้ว่าจะมีคิวคอนเสิร์ตเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าคุณแสนบอกว่าเดี๋ยวต้องหาเวลาไปเข้าห้องอัด
ค่ะ อืม
เร็วๆนี้แน่นอน
นะคะซึ่งงานใหม่ก็มีให้ได้ฟังกันสองซิงเกิลแล้ว
ครับ
นะคะคนลืมไม่เจ็บเท่าคนจำแล้วก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
อ่านะฮะ
อืมนะคะก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับเพลงที่สามค่ะจากเรื่องราวของหนุ่มมาเซอร์จากโคราชนะคะพาคุณไปติดตามเรื่องราวของสาวหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะน้องกล้วย Rsiam ค่ะก็แจ้งเกิดกับความเป็นมาดเท่นะคะหรือว่าสาวหล่อของเธอตั้งแต่เพลงแรกเลยทีเดียวนะคะคนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีเขาบอกว่าเพลงเพลงนี้เป็นที่ฮิตแล้วก็ฮอตมากๆเลยทีเดียวทำให้ชื่อเสียงของเธอนะคะกระชอนไปทั่วประเทศค่ะตอนนี้ค่ะ เธอได้มีการปรับโชว์ใหม่นะคะ คือเน้นรับเป็นวงและที่สำคัญนะคะ สมาชิกของวงของเธอเนี่ยเป็นสาวหล่อทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะกล้วย Rsiam นะคะเจ้าของผลงานเพลงคนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปดีนะคะแล้วก็ผลงานล่าสุดนะคะอัลบั้มเต็มเรื่องกล้วยกล้วยค่ะสำหรับตอนนี้วงใช่ไหมคะก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าวงของกล้วยนั้นเป็นวงผู้หญิงล้วนทั้งวงเลยนะคะแล้วก็จะเป็นสไตล์บุคลิกคล้ายๆกล้วยนะคะสาวหล่อสาวหล่อนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะอยากให้เปิดใจรับพวกเรานะคะเปิดใจให้กว้างนะคะรับฟังผลงานเพลงที่พวกเราตั้งใจทำนะคะ
นี่เขาเรียกว่ามีจุดขาย
ใช่ค่ะ
บรรดาน้องๆสาวๆแบบว่าก็จะแบบว่าไปกรี๊ดก็ไม่ได้กรี๊ดเธอคนเดียวนะก็กรี๊ดแบบว่าสมาชิกในวงด้วย
อ่า สมาชิกด้วยเห็นบอกว่ามีคนนึงนะเป็นแบบเหมือนต่างชาติด้วย
อ๋อเหรอ
อ่าเป็นแบบว่าอ่าต่างประเทศวันฮ่องกงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้
โอ้คนนั้นโดนกรี๊ดมากๆเลย
น่ะโดยเฉพาะเป็นเป็นสาวหล่อด้วยนี่โอ้โหแฟนคลับเพียบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรึมเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับพูดถึงเรื่องราวของเพลงที่มียอดวิวหนึ่งร้อยล้านวิวนะครับเมื่อวันก่อนนี้เราได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของหญิงลีไปแล้วแต่สำหรับเบื้องหลังความสำเร็จของเพลงนี้ครับขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับของหญิงลีศรีจุมพลนะครับต้องบอกว่าวันนี้หนึ่งร้อยล้านวิวใน YouTube นะครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการลูกทุ่งที่มีคนเข้าไปชมมากมายขนาดนั้นเลยครับสองเบื้องหลังผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จก็คงจะหนีไม่พ้นคนเขียนเพลงคุณบอยเขมราชครับแล้วก็อาจารย์สวัสดิ์สารคามในฐานะคนที่เป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานวันนี้เราจึงมีความรู้สึกของทั้งคู่นะครับในฐานะคนเบื้องหลังที่มีต่อเพลงร้อยล้านวิวในครั้งนี้ครับ
สำหรับเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับ ผมไม่คิดว่าความคิดความฝันของผมจะเป็นความจริง ในให้ให้มองเห็นนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆกับขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับในด้านเนื้อร้องทำนองครับผมดนตรีครับอาจารย์
อ่าผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่น่ามหัศจรรย์นะ ที่ อ่าเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องอ่าทำนองไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นภาคส่วนของดนตรีเนี่ยอ่ามันมาลงตัวกันในจุดจุดหนึ่งครับก็ถือว่าใช่ก็ถือถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะฮะเพราะว่าคนสามคนหรือว่า
หนึ่งร้อยล้านวิว
หลายหลายสิ่งหลายอย่างมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่ อ่ามันต้องมีคำตอบของมันเองนะครับก็ขอบขอบคุณทุกทุกทุกคนนะฮะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็
ครับ เดี๋ยวผมผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกดวงใจดีกว่านะครับขอบคุณทุกดวงใจที่นำมาแลกเบอร์โทรเบอร์นี้ครับถึงหนึ่งร้อยล้านวิวครับผมขอบคุณครับ
อ่า อ่า
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นความสำเร็จและก็ที่น่าชื่นใจโดยเฉพาะคุณบอยเขมราชนี่ต้องบอกว่าปลื้มมากๆแล้วก็ไม่คาดไม่คิดเลยนะครับว่าเพลงของตัวเองเนี่ยจะมีคนได้รับความนิยมระดับประเทศขนาดนี้
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครก็เรียกหาแต่อาจารย์บอยอาจารย์บอยนะคะบอยเขมเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้โอ้โหนักร้องวิ่งเข้าหาอาจารย์บอยเขมราชกันเยอะมากอ่ะ
อืม อยากให้อาจารย์บอยเขียนเอาเอาแบบขอใจเธอแบบขอใจเธออะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะก็ต้องเรียงคิวกันไปนะฮะแต่ว่าคุณบอยเองก็ยังคงมุมานะนะครับในการที่จะเขียนเพลงกันเห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งเกิดอารมณ์ติดๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมอ่ะ
อย่าไปเขียนหนังสือ
อืม
อ่านะฮะก็ต้องว่ากันไปนะครับ
ค่ะ